บึ้มบึ้มเบยเอ้าตักขึ้นเฮ็ดหยังวะนี่
เอาตักมาใส่ทางหน้างาม
เออ
ว้า
ยากแต่ละยากแต่น้ำคลิปนี่แหละจ้ะ
ว
เฮ็ดหยังก็ได้
ว้า
อวดกัน
ว
ปาดปาดอยู่หั่นละเอาเว้า
แซ่บอย่างเดียวบ่เว้าหลายดอกผู้นี้เนาะสุดยอดเลยค่ะแซ่บๆจ้าแซ่บๆอ่ะส้มส้มปลาโดค่ะส้มปลาโดแซ่บๆมื้อนี้มีรายการแซ่บๆส้มปลาโดแล้วๆยังหมกหน่อไม้
หมกหมอใหญ่
จ้าหมกหน่อไม้แซ่บๆค่ะสีสันสวยงามสุดยอด
ๆรวยๆแล้วเนาะ
เนาะหนูรวยๆหนูหนูเย็นรวยๆเด้อค่ะหนูเย็นรวยๆให้ได้สมพรปากเด้อสาธุจ้า
รวยคัก ขอมือก่อน
อืมอ้าวมารุ่นหมู่มารุ่นหมู่จ้าเพื่อนๆจ้า
จะแตกหน่อย
บานเย็นยังบ่ทันได้ได้อันนั้นแหมยังบ่ทันได้ได้พอพอสามสามนาทีอยู่มันสิเฮ็ดคลิปยาวบ่ได้เนาะโอ้ยเป็นเป็นครีเอเตอร์นี่ก็จะมันยากยากเนาะเพื่อนๆจ้าสิกินข้าวกินน้ำนี่ก็ยากตั้งแต่สิถ่ายคลิป
เอาถ้วยมาตัก
โอ้บ่ว่างอยู่แล้วเบิ่งแหน่โอ้ยเดี๋ยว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 ยังบ่ว่างอยู่ให้ถ่ายจักหน่อยก่อนอือเป็นตาแซ่บคักเป็นตาแซ่บแน่บ่แม่นเจ้าของเฮ็ดดอกค่ะบานเย็นก็มีหน้าที่ถ่ายรูปอย่างเดียวน้องสาวเฮ็ดค่ะน้องสาวมื้อนี้บานเย็นมาซุมอันมาซุมน้องสาวอันอยู่เรือนน้องสาวอยู่เรือนดอกอ้อเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าพากันเฮ็ดกับข้าวกินกันค่ะอยู่ทางไต้หวันก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มื้อใดบ่ได้มาอันได้มาหากันก็หาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซุมกันกินจั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาจวดๆแซ่บๆนำกันเบิ่งอันใดก็มีแต่อันแซ่บๆมื้อวานนี้บานเย็นก็กินแล้วเออยามมื้อแลงนี่มาอีกเฮ็ดจั่งใดมันสิจ่อยลงจ้ะเพื่อนๆจ้าเออ
มาสิจอยอยู่
เออมันมาสิจ่อยลงบัดนี้มันสิบ่ได้จ่อยขึ้นบ่บัดนี้จวดๆค่ะตักลงเลยเตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะหมกหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆจ้ะหมกหม้อหมกหม้อโอ้ยตักออกมาแล้วจะมันสีสันน่ะ
โอ้ยยายหญิงเจ้าบุกแตงเข้าไปใส่
โอ้
สิกินบ่
บ่
ยังไม่ง่าย
ถ่าถ่าบักแตงจ้ะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> ผักผักมารอบรอบที่หลังพากันเฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้ก็สิจั่งซี้ล่ะเนาะโอ้ยสุดยอดเลยสวยงามน่าอร่อยน่าทานมากค่ะโอ้บักแตงมาแล้วแล้วแล้วสามนาทีเห็นบัดนี้จ้ะขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆที่รับชมโอ้คือมืดแต่เนาะโทรทัศน์โทรศัพท์ฉันเอาโอเค
เห็นมีด